ใหม่มาก ๆ สวยงามลงตัวพรีเมียมสุด ๆ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนต้น ๆ ครับ รถบ้านสวย ๆ ราคาตัดสดเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ถูกเหลือเชื่อครับ รถหลายล้านบาทวันนี้จัดในราคาอีโคคาร์ครับเพื่อนๆ มาจัดไปเถอะครับ รถสวยขนาดนี้ไม่ผิดหวังสมรรถนะสูงสุด ใครที่มีความฝันอยากขับเบนซ์เอาคันนี้ไปครับ ปีใหม่ๆ ปี สิบเจ็ด ครับ แล้วก็ไมล์น้อยๆ ได้สีดำด้วยทรงสปอร์ตยอดนิยมเลย ขับหรูหราภายในเบาะสีแดง สวยงามกริบเลยนะเพื่อนๆ รีบด่วนๆครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย รถจอดอยู่รามอินทราการันตีร้านดีๆ แบบนี้กับรถสวยๆ ใครสนใจจองเพียง สามพัน บาท จองจัดไฟแนนซ์ก็ สามพัน บาทครับ จัดผ่านเซ็นสัญญารับรถ จัดไม่ผ่านคืนเงินเต็มจำนวนครับ ออกง่ายๆที่นี่ที่เดียวครับ ใครที่สนใจซื้อสดไม่บวกแวตเลยนะจองเข้ามาเลยนะครับด่วนๆเลยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครพร้อมโทรมาหาผมนะฮะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า โอ้โห เบนซ์ราคาอีโก้คาร์คันนี้จบเลยรีบด่วน